ค่ะเรายังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ
ถ้าไปเล่นบ้านเรากัน
ซึ่ง วันนี้ก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การลบจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9
เล่นในบ้านแต่อยู่ชั้นบนในเอ แล้วก็ได้
โดยวันนี้จะเป็นเรื่องการหาจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้การลบ การหาจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้การลบ หรือเรียกว่าการหาส่วนต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่วนต่างที่มากกว่าหรือน้อยกว่า โดยใช้วิธีการลบนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ มีสตรอเบอรี่นะคะอยู่ 7 ผล มังคุด 4 ผล เราใช้วิธีการจับคู่ 1 ต่อ 1 ค่ะ ระหว่างสตรอเบอรี่กับมังคุด เราจับคู่นะคะ เราเรียนไปแล้วการจับคู่ 1 ต่อ 1 นะคะ เราก็จับคู่ระหว่างสตรอเบอรี่กับมังคุดนะคะ ก็จะเห็นว่ามีสตรอเบอรี่มากกว่ามังคุดอยู่ 3 ผล
มองก็รู้
นะคะ หรือมังคุดน้อยกว่าสตรอเบอรี่อยู่ 3 ผล เห็นไหมคะ
อยู่ข้างบนดีกว่า อยู่ข้างล่างดีกว่า
จะเกิดเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น7ลบ4เท่ากับเท่าไหร่7ลบ4เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้คำตอบว่า7ลบ4นะคะ ก็ได้เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ คือส่วนต่างนั่นเองนักเรียนสังเกตนะคะครูจะยังนี้ เมื่อสักครู่นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ย มันมากกว่ามังคุดอยู่ 3 นะคะ
เป็นเขา
พอจับคู่แล้วมันมีส่วนที่เกินออกมา 3 ใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่มันมากกว่ามังคุด 3 หรือมังคุดเนี่ยมันน้อยกว่าสตรอเบอรี่อยู่ 3 คำตอบมันก็คือ 3 นั่นแหละค่ะ โดยใช้ก็เกิดจะใช้วิธีการลบนะคะ บางครั้งเรามาวาดรูปนี้ไม่ไหวหรอกค่ะ เราก็ใช้วิธีการลบ เราก็ต้องเอาตัวเลขที่จำนวนมากนะคะสตรอเบอรี่มากก็สตรอเบอรี่ตั้งเป็นตัวตั้ง และลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่าก็คือจำนวนของมังคุดนะคะ จำนวนของมังคุดนะคะ ก็จะได้ว่า7ลบ4เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ 3นี่คือ เอา7ลบไป4หนูจะชูขึ้นมา7นิ้วแล้วลบไป4นิ้วก็ได้1 2 3 4ก็เหลือ3นิ้ว หรือจะนับจาก4ให้ถึง7ก็ได้4ไว้ในใจ แล้วก็นับ4ให้ถึง7ได้กี่นิ้วคะ4แล้วก็5 6 7มันก็ชูกี่นิ้วเหมือนกันคะ3นิ้วเหมือนกันคำตอบก็คือ3นะคะ คำตอบในนี้ก็คือ อาจจะตอบได้ว่าสตรอเบอรี่มากกว่ามังคุด3ผล หรือมังคุดน้อยกว่าสตรอเบอรี่3ผลก็ได้นะคะ ไปดูตัวอย่างที่2ค่ะ
สวนบ้านเรา
นี่อยู่ที่การลบเนี่ยนะคะ หามากกว่าหรือน้อยกว่าก็มีกางเกงเสื้ออยู่5ตัวนะคะกางเกงอยู่3ตัวใช้วิธีเดียวกันค่ะจับคู่1ต่อ1ระหว่างเสื้อกับกางเกง นะคะจับคู่1ต่อ1ระหว่างเสื้อกับกางเกงนักเรียนก็จะเห็นว่ามีเสื้อมากกว่ากางเกงอยู่2ตัว นะคะหรือมีกางเกงน้อยกว่าเสื้อ2ตัวเห็นไหมคะมีกางเกงน้อยกว่าเสื้อ2ตัวเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ แสดงการลบก็จะได้5ลบ3เท่ากับเท่าไหร่5ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา5นิ้วขึ้นมาลบไป3นิ้วก็ได้ ก็จะเหลือกี่นิ้วคะ เหลือ2นิ้วหรือเอา3ไว้ในใจนับ3ไม่ถึง5ค่ะ3แล้วก็4 5ก็จะได้กี่นิ้วคะได้2นิ้วเหมือนกันนะคะได้2นิ้วเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูชัดๆอีกทีนึงทบทวนนะคะเสื้อมี5ตัว1 2 3 4 5กางเกงมี3ตัว1 2 3เขาจับคู่กัน โยงจับคู่กันมันเหลือเสื้อมันมากกว่าเหลือมันก็มากกว่านะคะเหลือเสื้ออยู่2ตัว หรือไม่งั้นก็ เนี่ยนะคะ มันก็จะได้ว่าเสื้อมากกว่ากางเกงเสื้อมากกว่ากางเกงอยู่2ตัวค่ะหรือกางเกงมันน้อยกว่าเสื้อ อยู่2ตัวคำตอบมันก็คือ2ทั้งนั้นจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็แล้วแต่นะคะแล้วเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบเนี่ยเราจะต้องเอาจำนวนมากอยู่ด้านหน้าเป็นตัวตั้ง และจำนวนที่น้อยในโจทย์จำนวนอะไรน้อยก็เป็นตัวลบค่ะคำตอบเมื่อลบแล้วก็จะได้คำตอบนะคะ อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ นะคะนี่คือการแสดง การหาจำนวนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้การลบให้นักเรียนจำไว้เลยค่ะถ้าเกิดมีโจทย์มีการให้หาส่วนต่างอะไรมากกว่าอันไหนน้อยกว่า สิ่งไหนมากกว่าสิ่งไหนน้อยกว่าเนี่ยจะใช้วิธีการลบนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 79 ถึง 80 นะคะหน้า 79 เนี่ยไม่มีให้ทำแต่เป็นตัวอย่างที่เราจะต้องดูนะคะ จะต้องทำแบบนี้กัน นับและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแล้วเขียนคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าและคำตอบ นับและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแล้วเขียนคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าและคำตอบค่ะ เป็ดไก่โทษไก่มีกี่ตัวคะ1 2ไก่2ตัวก็ใส่เลข2ลงไปนะคะ เป็ดมีกี่ตัวคะเป็ด1ตัว ไก่เขาให้ขึ้นต้นมาไก่มากกว่าหรือน้อยกว่าเป็ดคะมากกว่าเป็ดกี่ตัวคะ1ตัวค่ะเห็นไหมเหลืออยู่1ตัวมันมากกว่า1ตัวเดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อ1นับจำนวนเต่าก่อน1 2 3 4 5เต่า5ตัวเราก็เขียนเต่า5ตัวเลข5เติมเลข5ลงไปค่ะ กระต่ายค่ะ1 2ใส่เลข2ลงไป ทีนี้บรรทัดที่3นักเรียนต้องดูดีๆว่าเขาขึ้นต้นด้วยตัวอะไร นะคะเขาเอาตัวอะไรขึ้นต้น นะคะเขาเอากระต่ายขึ้นต้น กระต่ายมี2นะคะกระต่ายน้อยกว่าหรือมากกว่าเต่าคะเต่ามี5มากกว่าหรือน้อยกว่าคะใช่แล้วค่ะกระต่ายน้อยกว่าเราก็ต้องเขียนคำว่าน้อยกว่าลงไปนะคะต้องดูดีๆนะคะว่าเขาขึ้นต้นด้วยสัตว์ชนิดไหนตัวอะไรนะคะมันมากกว่าหรือน้อยกว่า
ได้ไปแล้วตอนนั้นที่เราจะเกียร์เนี่ย คนเก็บของเล่นไปปาใส่ผีนั้น แล้วต้องซื้อของเล่นเมืองรถจริงมาฝากเองซื้อของเล่นเมืองถ้าดีแบบนั้นมาฝากเอง
น้อยกว่ากี่ตัวบางคนอาจจะใช้วิธีการจับ โยงเส้นก็ได้นะโยงไว้อย่างนี้แหละ
แล้วก็กด
เหลือกี่ตัวคะน้อยกว่ากี่ตัว 1
ปุ่มตรงนี้เลยมันจะได้เห็นกับ
2
ของเล่น
3ใช่ไหมคะ
ที่เราจะไป
อย่างนี้ก็ได้โยงเส้นไว้แล้วที่เหลือมันก็น้อยกว่ากี่ตัวล่ะคะเนี่ย3ตัวหรือบางคนบอกขี้เกียจใช้วิธีการลบดีกว่าก็เอา5ลบ2ชูขึ้นมา5นิ้วลบไป2นิ้วเหลือเท่าไหร่คะเหลือ3หรือจะนับจาก2ให้ถึง5 2แล้วก็3 4 5ก็กี่นิ้วเหมือนกัน3นิ้วทำได้ทั้ง3วิธีเลยค่ะนักเรียน ดูรูปภาพแล้วก็นับเอาก็ได้5ลบ2ก็ได้ นะคะหรือนับ2ให้ถึง5ก็ได้ได้ทั้ง3วิธีเลยนะคะ มาดูข้อ2ค่ะ ยุงมีกี่ตัว2 1 2 3 4 5 6ยุงมี6ตัวค่ะ มาดูแมลงวันค่ะแมลงวันมีกี่ตัว1 2 3เราก็ใส่เลข3ค่ะ
ไปที่ช้อปปิ้งกันไปเจอรถขับ
ทีนี้เราลองจับคู่ดูมันก็ง่ายดีนะจับคู่กันค่ะ
เจอไหมนะ
อะไรที่มันไม่มีคู่แสดงว่ามันเยอะกว่า
รถของ
ยุงเป็นยังไงคะอันนี้เขาขึ้นต้นด้วยคำว่ายุง ยุงกับแมลงวันยุงเยอะน้อยมากกว่าหรือน้อยกว่า
ไปเลยเด็ก
แมลงวันคะยุงมากกว่าหรือน้อยกว่าแมลงวัน ใช่แล้วค่ะยุงมันไม่มีคู่แสดงว่ามันมากกว่านะคะ เราก็ใส่คำว่ามากกว่าลงไป
ถ้าเขาว่ามันจะไม่
ต้องดูดีๆว่าเขาให้เราเปรียบอะไรกับอะไรนะคะ อะไรมันมากกว่าน้อยกว่า เขียนคำว่ามากกว่าลงไปเพราะยุงมากกว่าแมลงวัน ยุงมากกว่าแมลงวันกี่ตัวมันเกินมากี่ตัวคะดูสิคะเนี่ย มันเกินมากี่ตัว มันมากกว่ากี่ตัวคะเนี่ย3นะคะ หรือเราจะเอา6ชูขึ้นมา6นิ้ว หักไป3ก็ได้หักไป1 2 3แบบนี้ก็ได้เราก็จะได้3นิ้วใช่ไหมคะนักเรียนลองทำตามดูแต่ถ้าเกิดเราอยากจะ นับจาก3ไปถึง6ก็ได้นับจาก3นะคะเอา3ไว้ในใจแล้วก็นับค่อยๆนับไปทีละนิ้วค่ะ3แล้วก็4 5 6ก็กี่นิ้วเหมือนกันคะ3นิ้วก็3ตัวเหมือนกันนะคะ ได้ทั้ง3วิธีเลยแล้วแต่หนูถนัดทีนี้นะคะข้อ3กับข้อ4ครูอยากให้นักเรียนลองไปทำเองดูค่ะไม่ยากเลยนะคะทำ ตั้งใจทำค่อยๆทำไปนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรวจทานอีกทีนึงแล้วส่งงานครูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการหาจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าโดยใช้การลบนะคะโดยใช้วิธีการลบก็จบเพียงเท่านี้ง่ายๆนะคะต่อไปนี้นักเรียนหาส่วนต่างโดยการใช้วิธีลบได้สบายๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ